จะมาบอกกิจกรรม 50 subscribe ผมเลย กิจกรรม 50 subscribe นั่นก็คืออะไรครับผม นั่นก็คือ แจก เงียบ เนี่ยแจกทอง แจกรูปปกนะครับผม แจกปก channel แต่ผมจะทำให้เท่ๆนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็ทำเล่นๆ แจกปก channel กับ ที่นี้ ไม่เคยที่เท่าไหร่ พอใช้ได้ นะครับ แจกรูปปกตอนถึง 50 subscribe นะครับผม แล้วก็จะลงลิงก์พีเตอร์แพนของผม ตอนถึง 50 subscribe สนุกมากผมดูแล้วนะครับผม รีบๆกดกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสอนทำปกนะครับผม ใครไม่อยากทำก็แล้วแต่ ผมจะแจกกี่คนครับ ผมจะแจก 3 คน ให้ทำอะไร มาดูกันเลย 1 ให้คอมเมนต์ว่าอยากได้ทับครับค่ะ พร้อมเลขนะครับผม พร้อมเลข สมมุติว่า นี่ครับ สมมติเลย เน็ตหาย สมมุติว่าพิมพ์ไปว่า นี่ครับ อยากได้ครับ 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 หรือ 5 หรือ 6 หรือ 7 หรือ 8 9 หรือ 10 สูงสุดได้แค่ 10 นะครับผม ผมจะจับฉลากมา 3 คนนะครับผม อันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนจ้ะ อันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe คลิปผมเลยและอย่าลืมมากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะและเป็นกำลังใจทำงานต่อไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ